นะครับวันนี้ก็ขอรีวิวจากภาค Transformer Prime นะครับ เป็นตัว Cliffjumper นะซึ่ง body เนี่ยจะทำมาจะเป็นตัวรถ Mustang นะตัวนี้สวยดีนะครับนะเพราะว่า ไม่ได้เห็น Cliffjumper body ใหม่ๆมานานละนะปกติเนี่ยเราจะเห็นเนี่ย Cliffjumper เนี่ยก็ เอา Bumblebee แล้วก็มา แปลงสีแค่นั้นเองนะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยถือว่าทำทำโมใหม่เลยนะซึ่งถือว่าเป็นโมใหม่ของ Cliffjumper แล้วก็จะจะแรงนิดหนึ่งเพราะว่าเป็น Mustang นะจากด้านหน้านะครับนะ นะด้านข้างนะครับ นะครับนะด้านหลังนะฮะ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะ โมตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่า ถ้าสำหรับคนที่เดินหาในแพ็คเนี่ย นะ ดูจากในแพ็คเนี่ยพยายามที่จะหาตัวกระจกตรงนี้ นี่นะครับเนี่ยทำกระจกตรงนี้ตรงชิ้นตรงส่วนนี้นะครับ ติดเรียบติดกับตัวกระโปรงหน้านะบอกเลยครับว่าไม่ต้องไปหา นะไม่มีครับนะเพราะพยายามหาอยู่เหมือนกันนะก็ไม่มีเหมือนกันเพราะว่าโมเดลโมเนี้ยเขาทำไม้เป็นแบบนี้อยู่แล้วคือคือเวลาไม่ว่าจะประกอบยังไงนะครับตรงเนี้ยตรงช่องว่างระหว่างกระจกกับกระโปรงเนี่ยก็ต้องมีอยู่แล้ว นะครับนะและอีกอย่างหนึ่งของโมเดลตัวนี้ก็คือว่า ด้วยความที่กระ หลังคาด้านหน้าเนี่ยนะครับเนี่ยจะมีชิ้นส่วนเยอะ นะการแปลงเนี่ยชิ้นส่วนตรงนี้จะเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ย จะไม่ค่อยมีแบบชิ้นไหนที่จะประกอบได้สนิทกันดีๆ กันดีจริงๆนะ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การแปลงด้วยนะครับอันนี้ใต้ท้องนะ อยู่ที่การแปลงด้วยแหละเพราะบางคนเนี่ย อพอแปลง บ่อยๆเข้านะก็เกิดความเคยชิน นะก็เล่นได้ มากขึ้นแล้วก็แปลงได้ดีขึ้นนะ โอเคนะเราลองแปลงกันดูแล้วกันนะครับนะ ก็หลักๆนะครับนะการแปลงก็ดึงจากช่วงของข้างหน้ากระโปรงก่อน นะ ขึ้นมาก่อน ทั้งชิ้นก่อน นะครับนะ นะพอเสร็จเรียบร้อยนะครับนะ อยากจะให้ ให้ระวังนิดนึงนะครับนะก็คือในส่วนของจุดนี้ นะสองจุดเนี่ยช่วงขาตรงนี้นะครับนะให้จำไว้เลยนะครับว่ากลับมาเนี่ยต้องเป็นสภาพนี้ นะเพราะว่าเขาสามารถทำให้ตรงได้ นี่นะครับนะ ปิดขานี้ขึ้นมาก่อนนะแล้วก็จะทำให้ตรงขึ้นมาได้พอตรงมาแบบนี้เนี่ยแล้วเราพลิกกลับขึ้นมาเนี่ยพอจะแปลงมาเป็นรถเนี่ย มันจะกลับไม่ได้ นะจะกลับไม่ได้นะต้องเป็นสภาพนี้นะครับนะไม่ใช่สภาพแบบนี้ นะครับนะต้องเป็นสภาพนี้นะครับเพราะสภาพนี้จะแปลงไม่ได้ยังไงยังไงเนี่ยเราต้องกลับเนี่ยตัวเขาเนี่ยไปเป็นในสภาพนี้ก่อน เนี่ยในสภาพนี้ก่อนแล้วถึงจะกลับเข้ามาได้ นะ โอเคนะครับนะก็บิดขาสองข้างขึ้นนะครับ นะสองข้างเนี้ยบิดตรงมานะครับนะบิดตรงมานะครับนะบิดตรงมา ช่วงนี้ก็จะกลายเป็นขา นะสองข้างนี้จะกลายเป็นขา นะ พับหน้าเท้าขึ้นมาครับนะ แล้วก็ปิดตัวนี้ลงไป นะครับนะปิดลงไปกระจกลงด้วย นะปิดลงไปกระจกลงด้วยก็ได้ขาละหนึ่งข้างนะอีกข้างก็เหมือนกันนะ พับเอาหน้าเท้าขึ้นนะปิดกระจกลงแล้วก็ พับตัวนี้ลงมา ก็ได้ขาของ Cliffjumper เรียบร้อย นะ หลังจากนั้นนะครับ ก็เรามาทำในส่วนของช่วงของ body กันละกันนะข้างหลังกระโปรงข้างหลังนะครับนะตรงนี้เนี่ย ระวังนิดนึง นะครับนะเพราะว่าจะมีชิ้นส่วนเล็กๆอยู่ให้พับลง นะให้พับชิ้นส่วนนี้ลงมาก่อน นะ พับชิ้นส่วนเล็กๆนี้ลงมาสองข้าง นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราถึงจะเลื่อนตัวนี้ขึ้นไปได้ นี่นะครับนะเพราะฉะนั้นระวังนิดหนึ่งนะชิ้นส่วนตรงนี้ระวังนะแล้วก็หักง่ายด้วย นะ นะกระโปรงหลังนะครับนะพับออก นะหลังจากนั้นนะครับนะก็พับส่วนแขนขึ้นมานะครับนะทำส่วนแขนขึ้นมานะ นะแขนตรงนี้นะครับ ก็บิดขึ้นไป บิดขึ้นไปสองข้าง บิดขึ้นไปสองข้างนะครับนะจากนั้นนะครับนะก็พับลงมานะเป็นช่วงของแขน นะอยู่ในสภาพนี้ นะครับ บิดเอวครับนะบิดเอวนะบิดเอวไปนะเอาล็อกตรงนี้ออกด้วยนะฮะออกก่อนแล้วก็บิดเอว นะครับ นะก็จะไปเป็นช่วงของเอวนะไกลละนะฮะ แล้วก็แขนเอาลงมาทั้งสองข้าง นะแขนเอาลงทั้งสองข้าง นะครับนะส่วนขาเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับนะเราได้ส่วนขาเรียบร้อยแล้วนะก็ปิดแขนลงมาทั้งสองข้าง หัวครับนะขึ้นมา ดันส่วนหัวขึ้นมานะ แขนยังไม่เสร็จนะแขนยังไม่เสร็จเพราะว่ายังมีช่วงที่ยังไม่เรียบร้อยนะชิ้นนี้นะครับนะดันขึ้น นะดันขึ้นทั้งสองข้างเลย นะนะกระโปรงท้ายหลัง นะครับนะ แขนก็จะได้สภาพเปิดแขนอยู่อย่างนี้นะจัดท่าแขนนิดนึง นะแขนตัวนี้เขาจะซ่อนไว้อยู่นะตามจากกล่องนะถ้าเสิร์ชซื้อจากแพ็คมาตอนแรกนะครับนะแขนเขาจะอยู่ในสภาพแขนเรียบร้อยแล้วแต่จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเขาเป็นกลไก นะเป็นกลไกที่สามารถเราจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนเวอร์ชั่นแขนของเขาได้ นะเป็น ลักษณะของ ปืน Gatling ก็ได้ นะ ถือปืน นะครับนะอีกข้างหนึ่งนะผมจะเป็นแขนแล้วกัน เห็นไหม ได้ละนะครับนะก็ส่วนนี้จะบิดได้นะครับนะปรับ action ได้ นะครับนะเอาละใกล้ละนะครับนะหลังจากนั้นก็ปรับตัวนี้ขึ้นนะช่วงหน้าอกนะครับนะ นะบิดนะส่วนของ หน้าอกเนี่ย ที่เป็นหลังคาเนี่ยออกจากกันนิดหนึ่ง นะหลังจากนั้นไปทำส่วนหลังครับ นะฮะ เดือยตรงนี้นะมาล็อกกับตรงนี้ นะครับ นะครับหลังจากนั้นก็ นี่สองข้างนะครับนะที่บอกว่าต้องระวังนิดหนึ่ง เรียบร้อยนะสองข้างนะก็จะเป็นหน้าของ หน้ารถนะเรียบร้อยนะครับนะแล้วก็จัดท่าได้ เท่ซะไม่มี นะครับนะเท่มากตัวนี้ body Cliffjumper เนี่ย ผมว่าสวยนะครับนะสวยมากนะเพราะว่า อย่างที่เรียนให้ทราบว่าเขาเป็น body ที่เพิ่งออกมาแล้วก็ปกติเนี่ย Cliffjumper เนี่ยก็ จะใช้ร่างนะของ บี บี นะครับนะแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นสีแดงแค่นั้น นะแต่ตัวนี้ถือว่าเป็นเป็น Cliffjumper จริงๆเลย นะด้านหลัง นะครับ โมนี้นะถ้าเกิดออกมาหลายตัวผม ผมว่าน่าซื้อ นะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการรี repaint นะครับนะร่างเนี้ยนะเพราะว่าโมนี้ถือว่าเป็นโม standard ที่สามารถใช้งานได้เยอะ นะครับ วันนี้ก็รีวิวแค่นี้แล้วกันนะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวตัวต่อไปเนี่ยก็จะรีวิวเพิ่มอีกนะช่วงนี้จะมีรีวิวของ Transformer Prime เยอะนะครับนะเพราะว่าช่วงนี้ชอบตัวนี้มากนะชอบซีรีส์นี้มากแล้วก็เหมือนเดิมนะสนใจยังไงก็สามารถกริ้งกลางเข้ามาสอบถามกันได้นะครับนะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท toys to mail dot com.